สวัสดีครับ สมาชิกของทรรศนะฟุตบอล VIP นะครับและรายแอด @spinoza นะครับวันนี้วันอังคารที่ 3 พฤศจิกายนนะครับกลางเดือน แรกนะครับของเดือนใหม่นะครับวันนี้โปรแกรมฟุตบอลมีความน่าสนใจนะครับให้ติดตามชมติดตามเชียร์กันเยอะมากในส่วนของคลิปนี้ครับผมจะโฟกัสไปที่ฟุตบอล2คู่นะครับใน2รายการทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและแชมเปี้ยนชิพอังกฤษอย่างละ1คู่นะครับเริ่มกันที่ฟุตบอลถ้วยยุโรปนะครับเป็นเกมรอบแบ่งกลุ่มนัดที่3เป็นคู่บิ๊กแมตช์นะครับระหว่างเรอัลมาดริดเปิดบ้านพบกับอินเตอร์นะครับทั้ง2ทีมเป็นทีมเต็งประจำกลุ่มนะครับเพียงแต่ว่าผลงานในการออกสตาร์ท2เกมแรกเนี่ยทำได้ไม่ค่อยดีนะครับชุดขาวเก็บมาเพียงแค่1แต้มนะครับส่วนทางงูใหญ่เนี่ยเก็บมา2แต้มวันนี้โคจรมาเจอกันเองซึ่งถือว่าเป็นบอลถูกคู่แล้วก็การเดิมพันค่อนข้างสูงนะครับชุดขาวฟอร์มอาจจะไม่ดีนะครับแต่ผมมองว่าประสบการณ์เกมยุโรปเนี่ยยังมีความนิ่งแน่นอนมากกว่านะครับแล้วก็เกมล่าสุดครับการที่ถล่มทางเวสกามา 4-1 เรียกความมั่นใจได้พอสมควรนะครับวันนี้ครับแผงหลังถือว่าจัดเต็มนะครับมีเซคิโอรามอสจับคู่เซนเตอร์แบ็กกับราฟาเอล วารานนะครับแล้วก็แนวรุกครับการได้ทางเอเดนอาซาครับสตาร์ตัวเก่งชาวเบลเยียมเนี่ยฟิตกลับมาตรงนี้ครับทำให้เกมรุกของชุดขาวเนี่ยมีความไหลลื่นอันตรายมากขึ้นนะครับวันนี้ครับสามประสานกองหน้าเนี่ยเป็นมาโกอาเซนซิโอคาริมเบนเซม่าและอาซานะครับซึ่งถือว่าเป็นแนวรุกที่ลงตัวและดีที่สุดชั่วโมงนี้ครับของทางเจ้าถิ่นวันนี้ครับได้เล่นในบ้านนะครับเจอกับทางงูใหญ่ครับของกุนซืออันโตนิโอคอนเต้ซึ่งภาพรวมนะครับต้องบอกว่าเป็นทีมที่ผลงานตกลงจากปีก่อนอย่างน่าใจหายการเตรียมทีมทำได้ไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็ระบบ 3-5-2 ชุดนี้แนวรุกครับคู่กองหน้าอย่างโรเมลู ลูกากูเนี่ยยังไม่ฟิตกลับมานะครับแล้วก็แผงหลังครับผมมองครับว่า3เซนเตอร์อย่างสเตฟานเดฟายดานิโรอัมโบซิโอและอเล็กซานดาโคโลลอครับเป็น3กองหลังที่ดูแล้วเนี่ยเกมรับแย่มากนะครับแล้วก็สมาธิเนี่ยมักจะหลุดง่ายวันนี้ครับมายังชุดขาวครับซึ่งมีแรงจูงใจมากขึ้นนะครับแล้วก็ความนิ่งความเขี้ยวของฟุตบอลยุโรปมีมากกว่าเช่นกำแพงครับที่เปิดมาให้เรอัลมาดริดครับเป็นต่อ 0.5 คุณครับซื้อใจความเขี้ยวแล้วก็เกมรุกที่หลากหลายมากขึ้นครับสุดท้ายเชื่อว่ามีโอกาสเฮเต็มด้วยการเบียดเอาชนะได้เชียร์เรอัลมาดริดนะครับในคู่นี้ส่วนคู่ต่อมาครับไปกันที่ฟุตบอลแชมเปี้ยนชิพอังกฤษครับเป็นการเจอกันระหว่างทางแบล็คเบิร์นนะครับเปิดบ้านพบกับมิดเดิลสโบแบล็คเบิร์นเท่าที่ติดตามครับแท็กติก 4-3-3 เนี่ยเป็นทีมที่เกมรุกดุดันนะครับเพียงแต่ว่าเกมรับเนี่ยแย่มากแล้วก็สมาธินักเตะเนี่ยมักจะหลุดง่ายนะครับเจอกับทางมิดเดิลสโบครับซึ่งฟอร์มเนี่ยต้องบอกนะครับว่าอยู่ในช่วงขาขึ้นยาว7เกมหลังสุดไม่ปาชัยนะครับชนะ4เสมอ3แล้วก็ ส่งบอลการทำทีมของทางนิวอลด็อกเนี่ยยิ่งเล่นยิ่งลงตัวมากขึ้นครับจุดแข็งคือความเขี้ยวครับเกมรับเนี่ยเหนียวแน่นมากแล้วก็เกมรุกเนี่ยมีจังหวะโต้กลับที่วางผลได้ผมมองครับว่าโบโลเนี่ยเป็นบอลเน้นผลแล้วก็ลูกล่อลูกชนเนี่ยดีมากกว่าเพราะฉะนั้นกำแพงครับที่เปิดมาให้กุหลาบไฟเป็นต่อ 0.25 คนนะครับเชียร์2หน้าของทางสิงห์แดงโบโลมองว่าวันนี้ครับมิดเดิลสโบจะมี 1 หรือว่า 3 แต้มครับออกไปได้เชียร์มิดเดิลสโบนะครับวันนี้ครับ2ในคลิปนี้เชียร์บอลต่อเชียร์เรอัลมาดริดเชียร์บอลรองเชียร์มิดเดิลสโบนะครับเฮงๆรวยๆไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ